อันเนี้ยมันมากเกิน
ซ้ายและชู
อ่ะ
มือขวาแล้วกระโดดสลับขาไปมา
มันเยอะเกินใช่ไหม
สะโพกยักเอวไปมา เชิญพวกเราเต้นระบำกันเถอะ
เยอะเกินเอาแค่นี้พอ อ่ะ มันสั้นไปนะคะนี่ไหนใบกระดาษที่ไม่ใช้แล้ว อ่ะดึง
ชูมือซ้ายและชู
วางเฉยๆไม่ต้องกดแรง
แล้วกระโดดสลับ
ไม่ต้องมือกดไว้แรงเพราะกดแรงแล้วน้ำสี จะออกจากเชือกมากเกิน
เชิญพวกเราเต้นระบำกันเถอะ
นะ ไม่ต้องกดแรง วางให้ทั่ว เนี่ยมันสั้นเกินนะลูก มันก็จะได้ รอยพิมพ์เล็ก
ชูมือซ้ายและชู
เนี่ย
มือขวาแล้วกระโดดสลับขาไปมา
หนูจะได้ รอยพิมพ์
เอวไปมา
ที่เล็กไงเพราะว่าสี เชือกมันสั้น หนูทำอีก ทำเยอะๆให้เต็มให้จัดภาพตรงนี้อีกตรงนี้อีกได้อีกตรงนี้อีกนี่อีกนะคะ แบบลักษณะเนี้ยนะไม่ต้องชุ่มสีมากให้ได้แบบเนี้ยค่ะ ตั้งชื่อภาพเลยค่ะ เอาอีกค่ะเนี่ยหนู จัดภาพให้ balance จัดภาพให้ balance กัน สวยสวยสวยไหนสีอะลูก
เป็นเด็ก
ได้อีกได้อีกเนี่ยสียังเหลืออยู่
เข้าครัว
สียังเหลืออยู่เนี่ย
แม่ ลอง
เนี่ยอย่าให้เชือกมันสั้นเกินลูก
ใครเขาก็ทำได้ไข่เจียวตามด้วยไข่ดาว
นี่เปียกอยู่เปล่าเนี่ย
รู้ไหมว่าไข่นั้นเป็นของดี
ไม่ต้องกดแรงตรงเนี้ยถ้ากดแรงแล้ว ดึงในแนวราบนะคะดึงเชือกในแนวราบ เนี่ย
เดี๋ยวฉันบอก
ดึงเลยนะถ้ากดแรงกดแรงแล้วเดี๋ยวเห็นไอ้นี่ไม่ชัด อ่ะ จัดนี้อีก นี่อีกนะ พอแล้วมั้ง หมดยัง ถ้าความชุ่มของน้ำสียังอยู่อีกนะในเชือกอ่ะนักเรียนก็ทำซ้ำได้อีกครั้งหนึ่งโดยที่ไม่ต้อง จุ่มสีลงไปใน จานสีใหม่ดึงเชือกในแนวราบ ดึงเชือกในแนวราบ ขดเชือกให้สร้างสรรค์เพิ่มอ่ะจุ่มใหม่ ได้อีกเนี่ยทำนี้ นะ
ถึงแม้ว่าฉันเป็นเด็กตัวเล็ก
นักเรียนก็จัดภาพ ให้ มันสมดุลกันอาจจะส
ตามคุณพ่อเข้าครัวสุขใจได้ช่วยคุณพ่อ
องอันสามอันให้เต็มพื้นที่
ลองทำดู
กระดาษ A4
ไม่ยากเย็นตรงไหน
นั่นแหละ มันสั้นไปหรือเปล่าลูกหนูเอากระดาษเอาเชือกยาวๆหน่อยสิลูก
ใครเขาก็ทำได้ไข่เจียวตามด้วยไข่ดาว
เอาใหม่เอาเชือกให้มันยาวๆหน่อยฮะ
รู้ไหมว่าไข่นั้นเป็นของดี
หนูเอาเชือกยาวๆหน่อยฮะ
ไข่มี
หนูจะตัดเชือกสั้นเกิน เพราะเวลาดึงไม่ถนัด
ให้ดี
มันไม่ได้รอยพิมพ์ที่
เดี๋ยวฉันบอกวิธีให้
สวยงามมันจะได้แบบสั้นๆ
เอากระทะวางลงบนเตาไฟใส่น้ำมันลงไปรอ
ละลายสีใหม่ดิ
ตอกไข่แล้วใส่ลงไป ตอกไข่แล้วใส่ลงไปใช้ตะหลิวพลิกไข่พลิก
เธอมีอะไรบ้างเนี่ยสมบัติส่วนตัวเธอเนี่ยชื่อ
แล้วไข่ดาว
นันทิพัฒน์ นันทิพัฒน์ อุปกรณ์การทำงานพร้อมกับการทำงานหรือเปล่าความพร้อมในการเรียน ถ้าไม่มีอุปกรณ์นะเราก็จะไม่ได้เรียนที่มา สวยสวยเอาซ้ำอีกวางซ้ำอีกได้อีกครั้งหนึ่งลูก เอาสีนั่นแหละยังไม่ต้องจุ่มเอาตรงนี้ลูกตรงนี้อีกอันหนึ่ง ถ้ามือเลอะเช็ดกับผ้าเช็ดมือนะ
จึกจักจึกจักปูนปูนต่อแถวจะเป็นรถไฟจึกจักจึกจักปูนปูนเดินเป็นรูปซาลาเปา
เธอ ดึงในแนวราบ ดึง ดึง
จึกจักจึกจักปูนปูนต่อแถวก็เป็นรถไฟจึกจักจึกจักปูนปูนเดินเป็นรูปปลาดาว
อ้าวดึง ดึงเดี๋ยว ดึงพอแล้วหนูพอแล้วดึง ตั้งชื่อภาพ เขียนชื่อภาพมา จ้ะ มาพอแล้วมั้ง เธอไม่มีน้ำสีเธอจะไปจุ่มกับอะไรเธอต้องละลายสีเพิ่มค่ะ
ต่อแถวก็เป็นรถไฟจึกจักจึกจักปูนปูนเดินสังสรรค์กันเอง
เธอไม่มีน้ำสีเธอจะไปจุ่มอะไรไม่มีน้ำ พอแล้วมั้ง พอแล้ว เธอไม่ต้องแน่นเกินแน่นเกินแล้วเกินงาม เกินงามก็ไม่สวย นะคะเอาพอดีพอดี ของใครมีรอยพิมพ์จากการดึงเชือกที่สำเร็จเป็นผลงานสำเร็จแล้วหนู ดูหน่อยสิสั้นไปเปล่า หนูไปวนงั้นนะหนูมันสั้นเกินมัน ไปเอามาใหม่ไปบนเชือกบนเนี่ย ไหนน้ำสีเธอ
จังหวะฟังจังหวะเธอจงลองฟังดูให้ดีฟังจังหวะ
เนี่ย ไปเอามาใหม่ไปเชือกของเพื่อนเดี๋ยวไปเอา
ฟังจังหวะ
สีอะไรเดี๋ยวพอแล้ว
ส่งมือตามกันเลยดีไหม
พอยัง พอยังลูก ดึงลงอย่างนี้อีกดึงอันนี้อีก อ่ะ อ่ะ
ฟังจังหวะฟังจังหวะเธอจงลองฟังดูให้ดีฟังจังหวะ
อ่ะบอก ดึงในแนวราบ
ฟังจังหวะ
ดึงบอกไม่ต้องกดแรงนะ
โยกตัวตามกันเลยดีไหม
อ่ะ ดึง เออ นี่เธอไปหาเพื่อนคนนู้น อ่ะนี่อีกที นี่อีกที
ฟังจังหวะฟังจังหวะเธอจงลองฟังดูให้ดีฟังจังหวะฟังจังหวะกระโดดตามกันเลยดีไหม
ตรงนี้อีกทีตรงนี้อีกที ไปตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้ มันเยอะไปหรือเปล่าเนี่ย ดึง วางมือเธอวางด้วยสิทำเอง ไม่ต้องกดแรง ดึงลงไปในแนวราบนะขนานกับพื้น นี่เธอไปทำให้คนนั้นมั่งเชือกเนี่ยไปให้เพื่อนยืม อันนี้เชือกนี้ไปให้เพื่อน ได้ค่ะ เอามาหนูอ่ะ เอาเขียนชื่อมาเร็วๆ
เราเด็กไทยเรามารวมพลังร่วมสร้างสรรค์
นักเรียน
สวยงาม
นะพอสมควรแก่เวลานักเรียนคงจะได้ทดลอง นะ ปฏิบัติงานด้วยตนเองได้แล้วนะ จะพิมพ์ภาพดึงในแนวขนาน นะคะ มาดูภาพของเพื่อนๆเรานะ ที่ส่งผลงานมา อรัญญาสารี นี่นะคะ โอ้ นี่ของใครนะ ตาโตชื่อ ธีรธรอันนี้ก็สวยงาม นะคะ อันนี้เป็นของเด็กหญิงทิพากร นะเม่งกวง เด็กหญิง สุประวี ผลงานของเด็กหญิงสุประวี นี่คือผลงานของเด็กหญิงอาริสาเสือทองนะคะนักเรียนก็จัดวางภาพและวันนี้ได้ปฏิบัติงานจริงด้วยตนเองนะจาก วัสดุสังเคราะห์ที่สร้างสรรค์ผลงานออกมา ด้วยเชือกคราวหน้า มีการพิมพ์ภาพอีกแล้ว พิมพ์ภาพจาก นิ้วมือของเรา นำวัสดุที่เป็นแม่พิมพ์จากส่วนของร่างกายสามารถพิมพ์ได้ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็น มือเป็นเท้าเป็นฝ่ามือเป็นส่วนอื่นๆของร่างกายแต่เราจะใช้ส่วนของนิ้วในการพิมพ์ภาพเตรียมกระดาษ100 ปอนด์หมึกตลับที่เป็น สีน้ำ สี่เหลี่ยมที่ว่าเรามาใช้ ประทับตายางนั่นเอง หมึกตลับจะเป็นสีอะไรก็ได้หรือหลายสีสีเขียวสีแดงสีน้ำเงินก็ได้สีเมจิกเอาไว้ตกแต่งเพิ่มเติมกระดาษหนังสือพิมพ์ผ้ากันเปื้อนผ้าเช็ดมือนะแล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ